สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube และ Facebook Fanpage เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามซอยเบิงซอยแชร์คลิปวิดีโอ หลายๆท่านมาทักทายกัน แสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอ ขอบคุณหลายๆนะคะ โดยเฉพาะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋ง หรือว่าเป็นผู้ใดก็แล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อ มาพอมาเห็นกันแล้ว เติมแรงใจให้กันต่อไปค่ะ ขออนุญาตเว้าถึงงานมื้อคืนนี้อ่า งานมื้อคืนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง อีหลาอุ๋งอิ๋ง ทำการแสดงทางข้างวัดบางปิ้ง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร มีผู้ใดได้ไปเป็นแรงใจฮอดหน้าฮ้านหน้าเวทีแน่นอพี่น้องค่ะ ผู้ใดได้ไปเบิงไปชมบรรยากาศสดๆด้านหน้าเวทีทางวัดบางปิ้งแน่นะคะ สาวน้ำยืนเชื่อว่าได้หลายท่านได้ไปเนาะ ได้หลายท่านได้ม่วน แล้วก็คนหลายหลายคือว่านะคะ ซึ่งเป็นงาน อ่า วันคล้ายวันเกิดของท่านสทจันทร์หวนสันเทียเนาะพี่น้องเนาะ คนกว้างขวางทางสมุทรสาครคือว่านะคะ เพิ่นกะจ้างวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง จ้างอีหลาอุ๋งอิ๋งตอนงาน อ่า ตอนงานบวช ตอนงานบวชลูกชายเพิ่น เพิ่นก็จ้างไปนะคะ นี่ก็งานวันคล้ายวันเกิดก็จ้างไปอีกเนาะ พี่น้องก็ได้ม่วนซื่นนำเพิ่นนะคะ ได้ อ่า ได้ม่วนไปนำเพิ่นคือว่านี่ล่ะนะคะ แล้วมื้อนี้ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเว้าถึงเรื่องงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก่อนละกันเนาะ คลิปหน้าจังว่ากันเรื่องอื่นพี่น้อง มีอีกหลายเรื่องที่อยากคุยอยู่ แต่ว่าเบิ่งคิวงานมื้อนี้ก่อนละกันนะคะ มื้อนี้ค่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ พี่น้องคะ ไปทำการแสดงที่หม่องใดว่าซั่น ไปทำการแสดงอยู่ที่ อ่า หม่องนี้เนี่ยมี มีความหลังพี่น้อง <laughs> มีความหลังอย่างว่าซั่น ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มื้อนี้ลานข้างปั๊มปตท.นวนครนะคะ พี่น้องคะ คลองหนึ่ง ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี หม่องนี้มีความหลังหยังสาวน้ำยืนว่าซั่น มีความหลังแล้วพี่น้องค่ะ ตอนนั้นสาวน้ำยืนตามไปถ่ายคลิปเนาะ ไปกับมือกล้องนี่ล่ะพี่น้องค่ะ ปรากฏว่าเป็นหม่องที่ฝนตก <laughs> ฝนตกแต่สร้างปรากฏการณ์พี่น้องบ่ไปไสเออคือตั้งใจมาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งใจมาเบิ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋งจั่งซี้เนาะบ่หนีบ่ไปไสฝนตกปานใดก็เบียดกันอ่าเบียดคักเบียดแน่เต้นม่วนม่วนอีหลีพี่น้องคะม่วนอีหลีม่วนว่าแม่นบุญบั้งไฟว่าซั่นนะคะเล่นขี้ตมว่าแม่นบุญบั้งไฟพี่น้องเอ๋ยนี่ล่ะความหลัง <laughs> ความหลังหม้องเกิบติดตมนะคะพี่น้องเกิบติดตมอยู่นี่นะคะแล้วเว้าก็เว้าเนาะมื้อนั้นน่ะเปื้อนเปื้อนพี่น้องคือรองเท้านี่ว่าแม่นสิบ่อยากเอามาเอากลับพู้นล่ะนะคะแต่ว่าหลายๆคนก็ถอดถิ้มไว้เลยเดะหลายๆคนก็ถอดถิ้มกองกันอะยะติดขี้ตมอยู่หม้องหั้นจั่งซี้เป็นความหลังอีหลีพี่น้องคือไปล้างเอ่อไปล้างขาล้างหยังเนี่ยนะในปั๊มปอตอทอเนาะพี่น้องเนาะคนเข้าแถวยาวเหยียดเลยทีเดียวแต่ว่าหลายๆคนบ่ใส่เกิบพี่น้องเป็นหยังคือบ่ใส่เกิบสิมาล้างขาซื่อๆเกิบอยู่ในขี้ตมเอาออกมาบ่ทันได้ <laughs> จักสิเอาเมือบ่หลายๆคนถิ้มไปเลยน่ะนะพี่น้องคือเสียสละเกิบติดขี้ตมไปแล้วนะคะคือมันอยู่ในขี้ตมเลยเดะเพราะว่าพากันเต้นพากันม่วนนะคะฝนตกรินจั่งซี้เนาะฝนตกรินพี่น้องก็บ่หนีค่ะแล้วคนหลายหลายคักอีหลีแล้วถ้าเกิดบ่ฝนตกมื้อนี้เนี่ยจะสร้างปรากฏการณ์หยังเกิดขึ้นอีกพี่น้องค่ะอย่าว่าแต่ล้านเด้ออย่าว่าแต่ล้านแตกพี่น้องให้เว้าหลายกว่านั้น <laughs> ให้เว้าหลายกว่านั้นเลยพี่น้องสาวน้ำยืนเชื่อเลยถ้ามื้อแลงนี่คือจั่งใดก็บ่มีฝนดอกเนาะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงของหน้าหนาวถ้ามีฝนนี่ก็สิอ่าแต่ก็หลายพื้นที่มีอยู่เดะล่ะเนาะ <laughs> ถ้ามีฝนก็สิแปลกอยู่จั่งซี้เนาะแต่ว่าหลายพื้นที่ก็มีอยู่เดะแต่ว่ามื้อแลงบ่มีฝนดอกพี่น้องสาวน้ำยืนสิท่าเบิ่งว่ามื้อแลงนี่สิคักขนาดใดแล้วสิม่วนส่ำใดเพราะว่าขนาดมีขี้ตมพี่น้องยังม่วนจนว่านะตอนนั้นสาวน้ำยืนได้ตามไปถ่ายคลิปเนาะไปม่วนเด้อพี่น้องเด้อไปม่วนสาวน้ำยืนว่าคนต้องหลายคักๆเพราะว่าโซนแถวนั้นน่ะมีแต่โซนแบบเป็นเป็นโรงงานเนาะมีแต่พี่น้องเฮาจากทางภาคอีสานจากอ่าภาคเหนือภาคอ่าใต้จั่งซี้นะคะหลายๆหลายๆจังหวัดนั่นแหละเพิ่นก็มารวมอยู่ในหม้องหั้นถือว่าเป็นหม้องที่มีมีโรงงานอ่ามีคนอาศัยอยู่หลายแล้วที่สำคัญเย็นวันเสาร์เออคืนวันเสาร์จะเหงาได้ไงถูกมื้อถูกเวลาแรงอะนะแล้วก็ถูกหม้องที่คนหลายอยู่แล้วนะพี่น้อง คือถ้าแม่นวันธรรมดาก็ยังหลาย แต่นี่วันเสาร์ คืนวันเสาร์จะเหงาได้ไง วันอาทิตย์หยุดคักๆ แม่นบ่หยุดพักผ่อนกัน เพราะฉะนั้นวันเสาร์เต็มที่ เต็มที่แน่นอนนะคะ มื้อแลงนี้สาวน้ำยืนว่าพี่น้องคิดคือกันบ่ ส่วนไผที่มาบ่ได้ก็เข้ากลุ่มปิดเนาะ จะเป็นกลุ่มปิดคืนที่สอง อ่า คืนที่สอง เพราะว่าเพิ่นจัดกลุ่มปิดเที่ยวนี้ก็เก้ามื้อเก้าคืน แต่ว่าไปทั่วภาคกลางเทื่อนี้นั่น สิบเอ็ด มื้อ สิบเอ็ด คืนนะคะพี่น้องค่ะ พู้นแล้วพี่น้องเพิ่นโง่โค้งกลับมาทางอีสานพู้นแล้ว สาวน้ำยืนจั่งสิได้ไปถ่ายคลิปในส่วนของ อ่า บรรยากาศต่างๆเนาะ ก็ต้องแจ้งกับพี่น้อง หลายๆคนก็ยังมาถามอยู่ อ่า บ่ไปตามอีหล่าบ่ว่าซั่นนะคะ ก็ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างล่ะค่ะพี่น้องคะ ในเรื่องของข้อจำกัด ข้อจำกัดหยังว่าซั่น ข้อจำกัดของงบประมาณค่ะพี่น้อง <laughs> ข้อจำกัดของงบประมาณว่าซั่นเนาะ ก็หลังจากที่เราได้ลอง ได้ลองตามเบิ่งนะคะ มา อ่า วัดเบิ่งแล้วพี่น้องคะ ก็มีในส่วนของค่าใช้จ่ายที่สูงกว่ารายรับว่าซั่นเถาะเนาะ แต่ถามว่ายังฮักยังคิดฮอดอยากไปบ่ โอ้ อยากไปใจสิหลุดสิขาดพี่น้อง แต่เราก็ต้องเข้าใจเจ้าของและรู้ว่า อ่า เจ้าของควรจะเฮ็ดส่ำใดนั่นนะคะ ก็ส่วนหลายก็จะออกมาเว้าเป็นข่าวคราว อ่า เว้าสู่กันฟังแบบนี้นะคะพี่น้องค่ะ อาจสิทันข่าวแหน่บ่ทันข่าวแหน่ ก็ตามสไตล์สาวน้ำยืนนี่ล่ะเนาะ ถือว่าเราเว้าสู่กันฟัง เว้ายามใดก็ได้ดอกพี่น้อง <laughs> เว้ายามใดก็ได้ดอก ถ้าคนสิมาฟังกันน่ะเนาะ เออ ถ้าคนฮักแพงกัน มาเป็นกำลังใจให้กัน มาคุยกันนะพี่น้อง ถือว่าเราคุยกัน คุยกันตอนใดก็ได้ คือว่าเนาะ ก็อาจจะ อ่า ช้าแหน่เร็วแหน่ ข่าวล่ามาทีหลังอิหยังจั่งซี้นะคะ ก็ให้พี่น้องเบิ่งแยงเป็นแรงใจกันต่อไปเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามสองช่องทางนะคะ ตอนนี้บ่ว่าจะเป็นช่อง YouTube และก็ทั้งเพจนะคะ ชื่อเดียวกัน ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ฝากพี่น้องติดตามแล้วก็ทักทายแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอทั้งสองช่องทางเด้อพี่น้องเด้อ ม่วนๆนะคะ มื้อแลงนี้ม่วนๆย้ำๆกันนะคะ ให้พี่น้องไปม่วนนำกันอยู่ที่ลานข้างปั๊มปตท.นวนครนะคะพี่น้องคะ ลานข้างปั๊มปตท.นวนคร คลองหลวงปทุมธานีค่ะ ขอบคุณพี่น้องได้หลายอีหลี อยู่ดีมีแห้ง หักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ